เตรียมของที่จะไปมอบให้ผู้ป่วยนะครับ ในซอยปรีดีพนมยงค์ 45 นะครับ ซึ่งได้รับการประสานงานและติดต่อมานะครับ ทาง TikTok แล้วก็ทางเพจของ พวกเราเนาะตอนนี้ก็เพิ่งจะซื้อครับ เป็นผู้ป่วยที่ติดโควิดนะครับ แล้วก็มีอยู่ทั้งหมด 4 คนนะไม่สามารถออกไปซื้ออาหารได้เลย ก็ได้รับการติดต่อเข้ามาก็เลย ตอนนี้เข้ามาดูกันก่อนครับ ก็จะมีพวก ข้าวสารน้ำไข่ปลากระป๋องมาม่าพื้นฐานก่อนนะครับ แต่ยังไม่รู้เลยว่าพี่ต้องการอะไรเพิ่มเติมนะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวสักครู่ก็น่าจะถึงที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อ อ้าว <laughs> มาฉีดเยอะๆหน่อย เดี๋ยววันนี้ถึงแล้วครับถึงแล้ว เดี๋ยวเอาข้าวลำเลียงไป ให้ผู้ป่วยนะครับ กูต้องส่งมึงหอดละให้มึงขึ้นยกขึ้นไปให้เพิ่นเพราะมึงไม่สุด ดูครับตอนนี้เราลำเลียงของไว้ให้ผู้ป่วยครับต้องเอารถยนต์เข้าไม่ได้
โชคดีนะเอามอเตอร์ไซค์มาขับ
โอ้พอต่อไปหลายเรียบสองเที่ยวกับพ่อแล้วพ่อ
เอาไปก่อนเถอะ
ฮะ
เอาไปก่อน
เอานี่บ่หิวไปนี่ไปนั่งหิวไปเลยเอามึงสอนถ่ายกูไปก็ได้ <laughs> ดูสภาพครับเดี๋ยวเราไปชุดนี้ ครับผม ตอนนี้ให้ตามขึ้นไปแล้วกันเดี๋ยวผมอยู่ข้างล่างนะครับเพราะผม มาสภาพอย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้น้องมาเดี๋ยวได้ฉีดให้ ถุงมือไม่ได้เอามาไม่ได้เตรียมมา ก็ฉีดนะครับ ฉีดขึ้นไปเลยขึ้นไป
นอนอยู่ลูกเต้าก็ไม่มี
เขาบอกอ๋อข้างล่างใช่ไหมแต่ได้ไม่เป็นไรพวกผมเผื่อ
เหลือให้เขาไปเถอะสงสารเขา
อ๋อเผื่อไม่เป็นไรครับคนเดียวไม่เป็นไร ฮะ ไม่มีเขตนี้พวกผมทำกันเองครับมีกันสองคนนี่แหละพวกผมทำกันเอง ครับ
อะไรคะ
สังกัดทีมซองดูฮี
อ๋อซองดูฮีเหรอ
ใช่ครับศิลปินจิตอาสาครับ
อ๋อ
ปกติพวกผมจะทำข้าวกล่องไปให้เขาไงกับ มือปราบจอนนี่อ่ะพวกผมทำให้พอดี เอาหมดแล้วครับก็เพิ่งรู้ <laughs> แค่รายเดียว
อ๋อลายเดียว โหเต็มเลย นั่นแหละลายเดียวห้องไออาร์มห้องเดียวนะ
เอ้ยลืมเมื่อกี้แบ่งข้าวลงมาให้ป้าแกหน่อยนะลืมอ่ะ
คนเดียวก็ลูกเต้าก็ขายน้ำแข็ง
ได้ครับได้ไม่เป็นไร
แค่นั้นเลยไม่ได้ไม่ต้องต่อ ร้อยไง
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแบ่งลงมาให้ อ๋อไม่เป็นไรห้องไหนครับไม่เป็นไร อ๋อแกอยู่คนเดียวใช่ไหม
ได้ได้น้อยเอ้ย
มีข้าวมาครับป้ามีข้าวมาให้
น้อยมีของมาให้
ไม่เป็นไรแล้วครับ
น้อย
บอกป้าเขา
เนี่ยเขามาแจกให้อ่ะ
ครับผม
ไปหยิบเข้าไปเลยนะน้ำด้วย
ครับ
ให้เขาถ่ายรูปหน่อย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ครับผมหยิบได้นะป้าครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อะไร
กลัวอะไรครับพี่มันไหนว่าไอ้นี่พี่เขยผม
ครับผมครับผม อ๋อเหรอ
กลัวอะไรคนจะเป็นก็เป็น
ขอบคุณครับ
ขนาดนี่พี่สาวผมอยู่บ้าน 4 เดือนแม่งยังเป็นเลย
เป็นยังไงนะพี่ สู้ๆครับอยู่จังหวัดไหนพี่
เลยพวกที่เดินออกทุกวันทุกวันเป็นเป็นเลย
โอเคครับผมพี่ช่วยกันไปพี่
เดินทุกวัน